แล้วมาปลูกบัวแทน
เราทำมาตั้งนานแล้วค่ะ
อืม
ตั้งพ.ศ. 22แล้วค่ะ
อืม
เพราะแต่ก่อนนี้ข้าวเกวียนแค่ 4,000 กว่าบาทเองนะคะ
อืมอันนี้ก็ปลูกข้าวแต่ก่อนเนี่ย
อืม
อืม
พอปลูกข้าวน้ำบนน้ำท่วมอีกก็มาเปลี่ยนเป็นปลูกนาบัวแทนพืชสวนครัวอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วแล้ว
อืม
แล้วเริ่มทำนาบัวยังไงคะคือเอา
ก็นาข้าวนี่ค่ะ
มีคนแนะนำให้ทำนาบัวเหรอคะหรือยังไง
อ๋อไม่หรอกค่ะเรามีเพื่อนบ้านแต่ก่อนนั้นก็ทำบัวหลวงเราก็ไป รับจ้างเขากำอะไรแบบนี้100 100 ดอกเนี่ยเราก็ได้6 กลึงค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ว่าเขาทำบัวเนี่ยเขามีรายได้เข้ามาทุก พระทีเขาก็จะได้เข้ามาใช้จ่ายแล้วไงคะ อย่างทำนาข้าวนี่ตกถึง4
อืม
เดือนเราถึงจะได้เงินเข้ามาใช้จ่ายค่ะ
อืม แล้วเราเลือกที่จะปลูกบัวสีนี้เลยไหมคะหรือว่าเราเลือกสี
อ๋อแต่ก่อนนั้นเราทำบัวหลวงอยู่ก่อนค่ะทีนี้บัวหลวงขายไม่ดีเราต้องมาแกะเกสรตากอีกนะคะ
บัวหลวงคือบัว
บัวหลวง
บัวหลวง
สีขาวเหรอคะ
สีขาวค่ะพัน
เอ้าสีขาวขายไม่ดีเท่าสีชมพูเหรอะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะบัวหลวงดอกมันจะแหลมเรียวยาวค่ะเดี๋ยวไปกงปุ่มห้วยบ้านอ่ะ
บัวแดง
อันนั้นเขาจะเป็นแดงใส่ลุ้งอีกค่ะ
บัวแดงได้ราคาดีกว่านะเพราะบัวแดงมันส่งออกนอกได้หรือเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมป้า
อืม แล้วอย่างนี้
เดี๋ยวพี่ผมขอ
อ๋อ
แล้วก็ถ้านั่นเราก็เลยมีพันธุ์บัวฉัตรบุตรเราก็หันกลับมาทำบัวฉัตรบุตรค่ะ
อืม
เพราะบัวฉัตรบุตรเนี่ยมันก็แบบนี้นะคะเพราะเกสรข้างในแบบนั้นเขาจะเยอะค่ะเขาดอกเขาจะแข็งเขาจะไม่นิ่มไงคะถ้าบัวหลวงอะดอกมันจะ
ก็คือ
อืม
นิ่มค่ะ เพราะมันไปมีเกสรเหลืองอย่างเดียวไงคะ
อืม
อย่างนี้นี่คือมันดีกว่าบัวหลวงยังไงคะข้อดีที่เรากลับมาใช้ปลูกดอกสีชมพูในสัตบุตรเนี่ยค่ะ
ก็ ท้องตลาดเขานิยมไงคะ
อืม
เราต้องดูด้วยค่ะว่าเขานิยมแบบไหนเราก็ต้องหันมาทำแบบนั้นค่ะ
อืม
ทีนี้เรามาทำเปลี่ยนแม่ค้าใหม่เขามาเอาบัวฉัตรบงกชอีกค่ะเราก็ต้องตามใจเขาค่ะ
อืม
เราก็ต้องเปลี่ยนมาทำสีชมพูต่ออีกค่ะ แต่ก่อนนั้นเราทำไว้2 สีค่ะบัวขาวด้วยบัวแดงด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
เนี่ยบัวหลวงยังขึ้นปอนอยู่เลยค่ะมันยังไม่สูญพันธุ์เลยค่ะ
อืม
แล้วตอนเราเปลี่ยนพันธุ์นี่เราเอาหัวใหม่มาลงเลยเหรอคะ
ค่ะเราต้องทุบให้มันตายให้หมดเลยค่ะแล้วเราก็ซื้อพันธุ์เขามาดำใหม่ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
ไหลก็ประมาณ3 บาท5 บาทอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่แบบนี้จะกินลูกไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้แบบนี้ไม่ได้ค่ะต้องทานบัวหลวงค่ะ
ไม่มี อืม
ถ้าหลงไหลทานได้ทุกอย่างค่ะมีแต่ฝักอย่างเดียวค่ะ
อืม
แล้ว เราจะเลือกบัวที่ขนาดเท่าไหร่คะที่เราจะเก็บเอาไปขายได้
ก็ต้องดอกใหญ่ค่ะเราต้องดูก้านเขาใหญ่เราก็เก็บได้หมดนะคะแต่ต้องถ้าเป็นบัวดอกนั่นเราก็ยังไม่เก็บไปเราก็รอให้เขาเป็น เดือนหน้าเขาก็จะโตขึ้นอีกค่ะก็จะเป็นบัวใหญ่ เพราะราคาบัวเล็กมันจะถูกไงคะช่วงนี้บัวใหญ่น่ะร้อยละ50
อืม
บาทเองนะคะ
อืม
บัวรองก็30บัวเล็ก20 100 ดอก
ร้อยดอก50 บาท
ค่ะ
อืม
ดอกละ50 ตังค์
ค่ะมันอยู่กับแม่ค้าค่ะเรากำหนดราคาเองไม่ได้นะคะ
อืม
ถ้าวันโกนวันพระเขาก็จะขึ้นให้เราบัวใหญ่ก็ดอกละบาทอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
บัวรองก็60 ตังค์บัวเล็กก็30อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
อย่างนี้เราเวลาเราเก็บบัวขายนี่เราต้องเลือกวันที่เราจะเก็บด้วยไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะเราต้องลงตามเวรค่ะ
ลงตามเวรหมายความว่า
ลงตามเวรคือ
วันนี้เราไม่เก็บพรุ่งนี้เราก็ต้องเก็บเราก็หยุดไปแบบนี้ค่ะเว้นวันแบบนี้ของเราตลอดไป
อ๋อหยุด
เดือนหนึ่งมี30 วันแล้วก็เก็บ
15 วัน
เก็บ 15วัน
อ๋อวันเว้นวัน
ค่ะ
อืม
แต่เรานี่เราต้องเก็บใบไว้กำดอกพรุ่งนี้ต่อค่ะ
ยัง ยังสมมติว่าเนี่ยนาแปลงขนาดนี้เนี่ย
15 ไร่เนี่ยเราก็ใช้คน3 คนนะคะ
อ๋ออย่างนี้จะเก็บบัวได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยจากตรงเนี้ยทั้งหมด
ก็ประมาณ
ได้สักกี่กำคะ
ถ้าวันพระมกรเราก็จะเก็บนั่นหน่อยแล้วก็เก็บถึง 6,000 ดอกถ้าวันธรรมดานี่ก็เก็บประมาณ
6,000 ดอก
4,000 กว่าดอกค่ะ
โอ้แล้วมันแค่วันเว้นวันนี้ก็เก็บได้ทุกวัน
ค่ะมันก็จะโตขึ้นมาให้เราเพราะยิ่งอากาศร้อนเนี่ยบัวจะโตให้เราไวค่ะ
ก็ได้ทุกสอง อ๋อ อ๋อครับ
ถ้าหน้าหนาวน่ะบัวจะโตให้เราช้าเพราะน้ำเขาเย็นค่ะ
อืม
แล้ววิธีเก็บต้องทำยังไงบ้าง
เราต้องใส่ถุงเท้าเนี่ยชุดแบบนี้ค่ะ
อันชุดนี้เครื่องแบบ
นี่ถอด ค่ะแล้ว
เก็บบัว
เราถอดถุงเท้าออกไปแล้ว
เออครับ
วันนี้เก็บไปแล้วเหรอคะ
นั่งเรือหรือว่ายังไงคะ
เก็บดอกเอาเก็บใบไปแล้วค่ะ
เก็บแต่ใบอะคะ
ค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้จะเก็บดอกไหม
ไม่เก็บอะค่ะ
อ่าเอาใบนี้เก็บไปทำอะไรฮะ
ไม่ห่อดอกพรุ่งนี้ไงคะ
เอาห่อดอก
ค่ะ 10
อ้าวแล้วทำไมไม่
เก็บทีเดียว
ไม่ เออไม่เก็บดอกวันนี้แล้วเหาะเก็บใบวันนี้ไปเลย
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไม่ทันค่ะเพราะเราเก็บแค่3
อืม
คนไงคะ15 ไร่เนี่ยเราก็เก็บ3
อืม
คนค่ะเราต้องเก็บใบไว้ก่อนค่ะ เพราะ
อืม
เก็บเนี่ย6 โมงเช้าก็ยันเที่ยงนะคะ3 คนเนี่ย
เก็บใบอะเหรอคะ
อืม
เก็บดอกค่ะ
อ๋อเก็บดอกอ๋อ
เก็บดอกอืม
ถ้าใบเนี่ยก็เก็บไม่ถึงครึ่งวันแล้วก็พอแล้วค่ะเพราะเราเก็บประมาณ600 1,000อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
อืมอืม
เราเก็บตามปริมาณ
ค่ะแล้วเราก็ต้องว่าเวรนี้เราเก็บบัวไปเท่าไหร่เราก็จะเก็บใบเท่านั้นนะคะ
ต่างๆหรือเปล่าครับ
อืมถามจริงๆครับในนี้มีงูไหมครับ
มีค่ะงูกินปลาต้องมีของธรรมชาติของเขาค่ะ
เหรอกลัวไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่กลัวหรอก
มันไม่
ไม่
ค่ะ
กัดเราใช่ไหมคะ
กลัว
เพราะเราเห็นเราก็เลี่ยงเหลียกเขาไปค่ะถ้าเราไม่เห็นเขาก็ไม่ทำไมเราหรอกค่ะเพราะเราไม่ได้ไปเหยียบไปอะไรเขาไงคะ
อืม อืม
ช่วงเทศกาลไหนที่เราต้องการดอกบัวมากที่สุดนะคะ
ก็เวียนเทียนมาฆบูชาสาขบูชา
มาค่าเม
วันสำคัญ
มาค่าเข้าพรรษาวิสาขะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ราคามาต่างกันเยอะไหมครับ
ก็จะแพงกันประมาณดอกละ3 บาทค่ะ บัวใหญ่นะ
อืม
แม่ค้าจะ
อืม
จากดอกละ 50 ตังค์
มาขายเท่าไหร่
ค่ะก็ขึ้นไป3 บาทบางทีก็25ค่ะแล้วแต่ถ้าบัวเข้าไปตลาดเยอะ ราคามันก็ไม่ค่อยแพงค่ะ
อย่างถ้าตัดบัวไปปุ๊บเนี่ยบัวมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับ
ประมาณ3 วันเองค่ะ
3 วันใช่ไหมครับ
เพราะบัวจะอยู่ไม่ทนหรอกค่ะ
อืม
มันไม่เหมือนกล้วยไม้ค่ะ
ครับ 3 วันเนี่ยคือแม่ค้าเขาก็ต้องเอาไปขายให้ได้ภายใน3 วัน
ค่ะแม่ค้าเขาก็ไปส่งเอาจากเรานี่ไปประมาณเย็นเนี่ยเขาก็จะจำหน่ายเขาหมดแล้วค่ะ
อืมครับ
เขาไปส่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคนที่รับไปอีกทีเขาก็ไปขายตอนเช้าแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม
เมื่อกี้ผมเห็นพูดถึงเรื่องการถ่ายน้ำออกเข้าคืออะไรครับ
อ๋อเราจะนั่นบัวออกไงคะเนี่ยน้ำ60 เมตรเราก็จะสูบออกก็30แล้วก็จะเอารถไถลงไปย่ำเป็นปุ๋ยเลยค่ะ เราจะย่ำ2 วาไว้ไม่2 ศอกไว้สำหรับให้มันแตกขึ้นมาเองค่ะ
ย่ำเอาเท้าย่ำเนี่ยเหรอคะ
ลงรถไถ
รถไถย่ำ
อ๋อคือถ่ายน้ำออกก่อน
อ๋อคือเอาน้ำออกน้ำก็จะเหลือเป็นเลน
ค่ะ
แล้วเอารถไถไปอีก
ค่ะ
เอาแล้วหัวมันไม่ตายอะคะ
อ๋อนี่ก็คือทับหมดเลย
ที่เราเว้นไงคะที่เว้นไว้2
อ๋อ
ศอกเขาจะไม่ตายหรอกค่ะ
อ๋
เดี๋ยวเขาก็เดินมา
อ๋อ
อ
หาชนกันเต็มอีกค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย บัวมันจะผลผลิตมันจะดีขึ้นเหรอคะหรือยังไง
ค่ะ เพราะใบเขาดอกเขาก็จะขึ้นมาสวยกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เขาเริ่มหงิกแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อ
นานแค่ไหนคะที่เราจะต้องทำไอ้วิธีการเดรนนะเอาน้ำออกนะคะ 4 เดือน
4 เดือนค่ะ
4 เดือน
ทำครั้งหนึ่ง
ค่ะ4 เดือนเราก็ต้องทำครั้งแล้วค่ะ
อืม
แล้วเพื่อเราจะเก็บผลผลิตได้ก็ประมาณ2 เดือนค่ะ
อ๋อ
ในย่านคลองมหาสวัสดิ์นี่ทำนาบัวกันเยอะไหมคะ
ก็มีกงหมู่3เนี่ยทำอยู่9 รายเองค่ะ
รายละสักกี่ไร่คะ
ก็ ตรงนั้นก็ทำแค่5 รายเองค่ะเพราะคนก็น้อยแค่2
อ๋อ
คนไงคะ
ต้องใส่ปุ๋ยด้วยไหมครับ
ต้องใส่ค่ะต้องใส่
ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยเคมีเนี่ยค่ะ
อ๋อ
4600น่ะบางทีเราก็ใส่ปุ๋ยเม็ดด้วยอะไรแบบเนี้ยยาเราก็ต้องฉีดนะเพราะอาชีพเราเก็บดอกเราต้องพ่นยาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราไม่พ่นเดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ
มันมีอะไรมากินนะ
พวกเพี้ยลายแดงเนี่ยเขาจะเรียกแบนกระโถนแบบนั้นค่ะแถบนี้เราหยุดไงคะไม่ได้ฉีดมันเพราะเราจะเอารถไถลงไปนั่นแล้วไงคะ
อืม อ๋อ อ่า
อืมแล้วจากไถเคลียร์ดินอะไรแล้วเนี่ยจะเริ่มออกดอกอีกทีนานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็เริ่มขึ้นดอกให้เราแล้วค่ะแต่เรายังดอกยังน้อยเราก็ยังไม่ลงไปเก็บหรอกค่ะต้องรอให้ดอกมันเยอะก่อน
ถ้างั้น
ช่วงนั้นก็ต้องหยุดก็จะไม่ได้ขายไม่ได้ไม่มีรายได้ทางจากนาบัว
ก็เราทำทีละครึ่งค่ะเอาแถบ
อ๋อ
แล้วก็เก็บแถบนี้ไว้ค่ะ
อ๋อ วิแล้วมีรายได้ทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
ก็มีทั้งปีนะคะ
ก็คุยกับพี่ที่เขาทำ
แต่ช่วงที่เรานั่นออกก็
นาบัวที่คลองมหาสวัสดิ์นะครับ
น้อยเราก็ ใช้จ่ายให้น้อย
อำเภอพุทธมณฑล จังหวัด นครปฐมครับ
เนี่ย ได้15 ไร่
นี่ก็นาบัว
เก็บได้แค่
แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ